Leatherface ฆาตกรหน้ากากหนังมนุษย์ Leatherface หรือชื่อจริงคือบับบ้าซอเยอร์หรือเคนเนตเคนนี่สลอเตอร์ในบางไทม์ไลน์เขาคือฆาตกรคลั่งเลื่อยยนต์จากภาพยนตร์ชุด The Texas Chainsaw Massacre หรือสิงหาสับ เขาเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่ากลัวและโดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์หนังสยองขวัญด้วยรูปลักษณ์ที่น่าสยดสยองหน้ากากที่ทำจากหนังมนุษย์และเลื่อยยนต์คู่ใจทำให้ Leatherface ยังคงเป็นตัวละครที่สร้างความหวาดผวาให้กับผู้ชมมาอย่างยาวนานจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวเบื้องหลังของ Leatherface มีความแตกต่างกันไปในภาพยนตร์แต่ละภาค แต่โดยทั่วไปแล้วเขาถูกวาดภาพให้เป็นชายร่างใหญ่ที่มีความผิดปกติทางจิตใจและร่างกาย อาศัยอยู่กับครอบครัวที่วิกลจริต และกินเนื้อมนุษย์ในบ้านไร่ที่ห่างไกลในเท็กซัส เขาถูกเลี้ยงดูมาในสภาพแวดล้อมที่บิดเบี้ยวและรุนแรง พวกเขาเป็นผู้บงการและมีอิทธิพลอย่างมาก ต่อพฤติกรรมที่ผิดปกติ และอันตรายของ Leatherface นั่นเอง Leatherface เป็นชายร่างใหญ่กำยำสวมเสื้อผ้าเปื้อนเลือด และที่โดดเด่นที่สุดก็คือ หน้ากากที่ทำจากหนังมนุษย์ ซึ่งเขาจะเปลี่ยนไปตามบทบาทที่เขาต้องการเล่นในขณะนั้น เช่น หน้ากากสังหารที่ใช้สำหรับการไล่ล่าและสังหารเหยื่อ หน้ากากหญิงชราที่ใช้ในสถานการณ์ที่ต้องการแสดงบทบาทของแม่ หรือผู้หญิงในบ้าน เช่น ตอนทำอาหาร และหน้ากากหญิงงามที่ใช้ในสถานการณ์ทางสังคม เช่น ตอนรับประทานอาหารค่ำซึ่งแสดงถึงความพยายามที่จะเลียนแบบพฤติกรรมทางสังคม นอกจากนี้ในบางการตีความ Leatherface ยังถูกระบุว่าป่วยเป็นโรคอะโคเมกาลี ซึ่งเป็นภาวะที่ร่างกายผลิตฮอร์โมนการเจริญเติบโตมากเกินไปทำให้ร่างกายมีขนาดใหญ่ผิดปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใบหน้าและมืออีกด้วย